StartBox Point of Sale วิธีกำหนด Point สะสม จาก POSPAK นะครับ วิธีเก็บ Point สะสมนะครับ หรือว่าเก็บคะแนนสะสมนะครับ เพื่อไปเป็น Point ในการแลกของรางวัลได้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกล็อกอินเข้าระบบนะครับ ด้วย Account ของแอดมินนะครับ ไปที่สินค้านะครับ ระบบโปรโมชั่น เพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มระบบโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็กำหนด Point สะสมนะครับ ก็จะมียอดซื้อครบนะครับ แล้วก็รับคะแนนนะครับ เมื่อเราซื้อครบตามจำนวนที่ที่กำหนดไว้นะครับ เราก็จะได้คะแนนสะสมนะครับ ผมจะกำหนดเป็นซื้อครบ สามร้อย บาทนะครับ รับคะแนน สิบ คะแนนนะครับ สิบ คะแนนสินค้านะครับ แล้วก็กำหนดช่วงเวลานะครับ ก็กำหนดตรงนี้นะครับ ผมจะกำหนดไปแค่ สิบสอง ถึง สิบสี่ โอเค อ่า ผมจะกำหนดเป็น สิบสอง ถึง สิบสี่ นะครับ สถานะ Active สะสมคะแนน โอเคนะครับ ต้องตั้งชื่อโปรโมชั่นด้วยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดคลิกตกลงได้เลยนะครับ ก็จะมีขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เป็นสะสมคะแนนนะครับ วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำการซื้อสินค้าแล้วก็สะสมคะแนนดูนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกสินค้าได้เลย เมื่อกี้ สามร้อย บาทนะครับ อ่า ผมจะเลือกเป็นลูกค้าคนนี้นะครับ สมชายใจดีนะครับ เป็นลูกค้าอยู่ในระบบนะครับ ตอนนี้มี point สะสมอยู่ สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราทำการชำระเงินแล้ว point จะขึ้นหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ชำระสินค้าไปแล้วนะครับ มาดู อ่า point ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก สอง เป็น สิบสอง นะครับ เพราะว่าเราได้กำหนดไว้นะครับ ถ้าเราซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาทนะครับ จะได้ สิบ คะแนนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการกำหนด point สะสมนะครับ หรือคะแนนสะสมนะครับ ใน StartBox Point of Sale